ครูขอ สวดมนต์บทนี้เพื่อเป็นการถวายแก่ครูเพื่อเป็นการระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าและคุณของทวยเทพทั้งหลายด้วยข้าพเจ้าขอน้อมเกล้า ขึ้นณบัดนี้
อิเต มะโร กันสะโน เหเต นะ โม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัม มา สัม พุท ธัสสะ นะโม อันว่า นมัสการ มือของ ข้า พระเจ้า ทั้ง10 นิ้ว ขอ ยกขึ้น ระหว่างคิ้วชุกรี ว่า อาย คุณ พระศรีรัตนตรัย โมรี โลก ได้ อุบัติเกิดขึ้นแล้ว ในโลกนี้มีอยู่ในโอ พระทั้ง สาม ไม่มีใครเทียมเทียบเปรียบประรบคบถึงสอง ตัสสะภะคะวะโต แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงสิกขาเพศออกผนวดบวชบำเพ็ญบารมี ข้าพเจ้าขอย่อกรอัญชุลีขึ้นเหนือเกศ ต่างปทุมเมธปทุมทองเนตรของข้าพเจ้า